แม่เป็นคนซาดิสนะ แม่เอาอย่างนี้เลย นี่ สุดยอด สวย ดูค่ะ โอ้โห ดู อื้อหือ ขาใหญ่ๆ Kolla här, hitta här. แต่ก่อนนะเก็บไม่เป็น มีลุงป้าน้าอาสอนมา ไปดึงข้างๆ เอา ดึงแบบอย่างเงี้ย ตะแคงเอาไหมพี่น้อง ถ้าดึงตรงเงี้ยมันขาดส่วนมาก แล้วก็มันติดนี่มาเยอะ ถ้าดึงตะแคงเงี้ยมันไม่ค่อยติดเนี่ย กี้แป้งก็เก็บเห็ดบ่เป็นดอก ได้ลุงป้าน้าอาในช่องในเพจนี่แหละสอนเอาพี่น้องเอ้ย กว่าจะชำนาญ กว่าจะได้เป็นเซียนหยุมเห็ด <laughs> ดูดิ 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 Stand by. ป๊าด งามแฮง ตานิสา นี่หยักใหญ่นะคะ อื้อหือ เดี๋ยวเอาตะกร้ามาเก็บใส่ ตะกร้านั้นเต็มแล้ว อื้อหือ นี่แก่แล้วนะ เอาได้นะ ขาใหญ่มากตรงเนี้ย โอเคค่ะทุกคน ได้ตะกร้าหนึ่งเต็มๆ แล้วจะไปต่อนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับคนน้อยๆ แม่แป้งนำเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า